ลุกมาเร็ว ไป บึนบึน บึนบึนแล้วปั่นมาแล้ว พี่บอสมาแล้วเก่งมาก เก่งมากครับปั่นมากับมาม่าเร็วมาเร็วมาเร็ว เร็ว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 ไปดูแมคโครกันปะ ปะปะ เดี๋ยวมาม่าขี่เหมือนกันมาเร็ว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 ตามมาม่ามานะตามมาม่ามานะบึนบึน นี่ไงมาม่าขึ้นแล้วมาเร็วตามมาม่ามาเลยครับ <laughs> เร็วเร็วเร็ว อ๋อจับดีๆให้พี่มอสก่อนเร็วๆพี่มอสตามมาม่ามา เก่งมากครับ ไหนกูดทำยังไงมาม่าสอนกูดทำยังไงครับ กูดเก่งมากค่ะบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ดูดู
<laughs> น้องน้องชื่ออะไรนะ
มด
ชื่ออะไรเนี่ยชื่ออะไร
มด
ชื่ออะไรนะครับ
มด
แล้วหมาม่าชื่ออะไรครับ
มด
หมาม่าอะไรนะ
ม
หมาอะไรนะ
มา มา
หมาม่าชื่ออะไรนะ
บายบาย
ชื่ออะไร
บายมาบาย
อันนี้ไอ้เบิร์ด
บายบาย
<laughs>
บายบายบาย
ไปไหนครับ
มาบาย
ไหนป๊าป๊าชื่ออะไร ป๊าป๊าชื่ออะไรครับบอกมามา
บาย
ป๊าป๊าชื่ออะไรบอกมาม่าก่อน
บายกบ
ป๊าอะไรนะ
กบ
ป๊าป๋าชื่ออะไรนะ
บายกบ
ป๊าก๊อฟ แล้วคุณตาชื่ออะไรครับ
ด ด
คุณ
กบ
คุณตาชื่ออะไรครับตาอะไร
ดา ดา
ตาตาอะไรนะ
ดาหลง
ตาอะไรนะ
ดา
ตาอะไรนะครับ
ดา
คุณยายชื่ออะไร
ดา ดาบอล
โอเคแล้วคุณยายล่ะครับ
ลาหลง
แล้วป้าอะไรครับ
บาย
ลุงอะไรครับ
ลุงที่
ย่าย่าอะไรนะ
มุนหน่อย
หมุนหมุนหน่อยย่าย่าอะไรครับ ย่าย่าอะไรนะ
เนี่ย
ย่าย่าลุงอะไรอีก
ลุงที่
ลุง ลุงเทพกับลุงอะไรนะ
ลุง
ลุงโบ
บู
ลุงโบเรียกลุงโบดังๆก่อน
โอ้
อะไรนะ
โอ้
เรียกลุงโบ
บายบายบาย
ป่าป่าบายบายก่อน
บา
<laughs>
ย บาย
ป่ะ มาถ่ายลุงให้แน่